สวัสดีค่ะทุกคน มาได้กินข้าว กินข้าวน้ำกัน ว่างเที่ยงอันกิน <laughs> อยากหัว ว่างเที่ยงว่างเที่ยงวันว่างเที่ยงกินอัน กินเย็นตาโฟแหมทุกคน บ่อิ่ม <laughs> เลิกงานก็จะเป็นลมนี่แหละโอ้ยผู้ใดบอกอย่างนั้นก็เป็นศูนย์เป็นศูนย์เป็นงุดหงิดเป็นโมโหโอ้ยหิวสงสัยหิวข้าว มามากินข้าวน้ำกันวันนี้มี ผัดวุ้นเส้น อยากกินข้าวต้มได้จริงๆนะแต่ว่าต้มมันไม่ทันได้สุกก็เลยบอกไว้ให้น้องสะใภ้ไปซื้อไปซื้อข้าวเซเว่นมาก่อนกับ ผักกาดดองกับ ต้มเล้ง เอาไปกินข้าวน้ำกัน แห้งใหญ่น้องมันหิวข้าวแห้ง น้องไส้ผัดวุ้นเส้น มากินเลยแหมมา อืม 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 มากินข้าวแซ่บๆน้ำกัน ได้จริงๆนับตังค์อ่ะทุกคนฝากเห็นมันพานเด้อ ได้ดีเขาหายดี โอนเข้าบัญชีให้เลย พากันฝากเห็นมันพาน จะจ่ายเงิน อายมากแล้วโอนให้ดี มันขึ้นโอนจากต่างประเทศมาเลย ผู้ใดเพื่อนผู้ติดตามยังไม่ได้ครบกับไปเพิ่มเพื่อนเลยทุกคน เพื่อนจะกลายเป็นผู้ติดตามครบหาพันแล้วก็ ถ้าทอดสดไปนี่สตรีมแล้วก็ เดี๋ยวก็ครบ ครบอีหลี เออมีโฆษณาเขาคลิปแล้วก็ลงคลิปช่องคุณคิดอะไรอยู่ล่ะ เสาร์อาทิตย์ลังยาไปทำบุญมา ไม่ได้มีเวลาตัดต่อเลย เดี๋ยวจะทยอยลง อันนี้ขอน้ำกันแซ่บๆมั้งค่ะ มือเรียกออก พอดีไป ศูนย์เด็กเล็กเนาะ ศูนย์เด็กเล็กของพระอาจารย์หลวงพ่อเพิ่นสั่งไว้ เพิ่นจะเขียนติดหนาศูนย์ว่า สาขาหกกับสาขาแปด เป็นผู้สั่งกับครูสมาธิรุ่นนี้อย่างไรจำไม่ได้จำได้แต่ว่าสาขาหกกับสาขาแปดทุกคนมือเลขออก อย่าลืม <laughs> ซื้อลอตเตอรี่ไปนะ พระเจ้าโชคดี รักๆผู้ใดขอมาเบิ่งถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อทุกคน มื้ออื่นโชคดีรวยๆสุขทุกคน ให้โชคดีทุกคนทุกคนเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งน่ะ ลำลำรวยๆอ่ะ เฮงๆปังๆคลิปกะเฮงๆรักๆขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกการรับชมเดี๋ยวจะตามกลับไปเยี่ยมเด้อคอมเมนต์ไว้ รักๆจุ๊บๆจากหัวใจดวงน้อยๆมามากินข้าวนำกันแซ่บๆ